สวัสดีค่ะ ชื่อ Angie ค่ะ มาจากโรงเรียนสาธิตปทุมวันค่ะ มาโครงการซัมเมอร์กับโครงการ CCSC ค่ะ มาระยะเวลาหนึ่งเดือนค่ะ ชอบชอบอากาศชอบอาหารค่ะ เพราะว่าเราก็ได้ไปเที่ยวหลายอย่างหลายที่ด้วยค่ะ ได้ไปสถานที่สำคัญสำคัญค่ะ เช่นพวก Golden Gate Bridge มีไป Pier สามสิบเก้า แล้วก็ไปพวกที่เป็นได้ไป Chinatown ค่ะ Lombard Street แล้วก็ Ghirardelli Square ด้วยค่ะ ได้ซื้อของหลายอย่างมากเลยค่ะ เพื่อนที่นี่แบบว่า friendly มากเลยค่ะ แบบเขาไปพาไปแบบเล่นกีฬาพาไปทำนู่นทำนี่ด้วยค่ะ แล้วก็แล้วก็เวลาแบบเขาก็แบบบางครั้งช่วงพักอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเอา snack มากินแล้วก็แบ่งกันกินด้วยค่ะ ก็เลยได้ลอง snack หลายอย่าง เออชอบที่ได้ไปเที่ยวหลาย ๆ ที่แล้วก็ชอบสังคมอะค่ะ แบบว่าสังคมที่นี่มันดีมากเลยค่ะ แบบว่าคนคนที่นี่ friendly มากแบบมีอะไรเขาแบบช่วยตลอดค่ะสำหรับแบบคนที่แบบไม่แน่ใจว่าแบบเออจะมาดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ หนูขอบอกว่าแบบควรมาเพราะว่ามันเป็นแบบประสบการณ์ชีวิตที่แบบ คือมันจะได้ประสบการณ์มากขึ้น ได้แบบเรียนภาษาใหม่ ๆ ได้ฝึกแบบ skill การ writing skill ได้แบบทำอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วก็จะได้แบบเรียนรู้สิ่งที่แบบไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ